โอ้เก่งมากเดี๋ยวพระอาจารย์มอบทุนการศึกษาให้เท่าไหร่ เดี๋ยวให้มอบให้ 10,000 เลยอ่ะ1 2
ครับ
ท่านที่
นักเรียนกับมาถ่าตักบาตรครับ
ท่านที่
ก็เป็นที่เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นมากครับทุกคน
เชิญไว้หน้าเวที เราคือคนใกล้ชิดอาจารย์นะครับ
ก็มีนักเรียนผู้ปกครองแล้วก็คุณครูครับ คุณครูก็จะนั่งถ่ายอยู่ ตรงนั้นที่เพิ่นตักแล้วละ ก็จะมาร่วมพิธีกันตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนท่าโสมอำเภอน้ำโสมครับ นะครับผมก็ มาทันผู้ดี เกือบว่าทัน นึกว่าเพื่อนที่สวยสวย โมเมียงครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณ สุดนะครับ เชิญท่านผู้ปกครองนะครับศรัทธาญาติโยมด้านหน้าได้ครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีมื้อนี้ก็ได้มา ที่โรงเรียนวัดท่าโสมครับโรงเรียนท่าโสมวัดครับ ก็มื้อนี้พระอาจารย์ดินสุจิตโตก็ได้มา บริจาคเครื่องกรองน้ำแล้วก็มาตักบาตรที่โรงเรียนนี้ครับโรงเรียนท่าโสมอำเภอน้ำโสมครับจังหวัดอุดรธานี ก็ได้มา สันภัตตาหารสันเข่าครับอยู่ ที่โรงเรียนนี้ครับ หลังจาก สันเข่าเสร็จก็จะมอบเครื่องกรองน้ำ ให้กับโรงเรียนครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ เบิ่งบรรยากาศ ไปก่อนครับ
เดี๋ยวกำหนดการเราก็ จะขอเปลี่ยนกำหนดการนิดนึง แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมอบเครื่อง กรองน้ำให้กับทางโรงเรียน เสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ก็ จะได้สั่งข้าวพอสั่งข้าวเสร็จแล้วก็กลับ เพราะว่าญาติโยมส่วนหนึ่งก็รอที่วัด โอ้สุริยา โยมนั่งห่างๆกันนิดนึง ให้กราบได้นะแบบว่า แม่เข้าวัด หรือว่ามาโรงเรียน ให้กราบ นั่งให้ห่างกันนิดนึง โอ้มันร้อนวันนี้นั่งจีๆกัน เนาะ นั่งห่างกันนี่สาธุใครนั่งห่างกันขอให้โชคดีเอา ถ้าใครนั่งทีๆกันขอให้ได้แค่2 ตัวก็พอ ถอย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 นิดนึง ผอเลย มาผอเลย
ถนัดอยู่ครับนับเงิน
ท่านนั้นอยู่นับเงินเนาะ
ครับถนัด
40,000แล้ว ลงอีกย่ามก่อนไม่รู้ว่าถึงเปล่า
นับอยู่ว่าครับ
เอาบนนับก็ได้นั่น10,000แล้วเอานับอันนี้ นับอันนี้จ่ายค่าของก่อน นี่นับโน้ตตัวนี้บนนับก็ได้ตัวนั้นนับเรียบร้อยแล้ว
ก็นับกันเลย
นับเฉพาะตัวนี้นับเฉพาะอันนี้40,000แล้วเนี่ย
3 4
นับตัวสิเท่าไหร่นะทั้งหมดเท่าไหร่นะ
3 5 9 5
50,000
2 3 4 5 6 7 8 9
60,000 1 2 3
3 4 5 6 5
5 6 5
5
6 5ท่อนมาตัว ท่อนมา1,100 ท่อนมา1,100แล้วก็เหลือ64 มันสิบเป็นนี่ปะเนาะ <laughs> พระอาจารย์จะมอบง่ายๆนะ อัดวิดีโอไว้เลยใส่แล้วพอออกมาไกลๆตัวขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาหมอขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
นั่งเหมือนเลยครับ
ขึ้นมานั่งเอานั้นออกไปนั่นก่อน ไม่ต้องเอาพิธีพิธานอะไรมากของพระอาจารย์นี่ง่ายๆขอให้ได้เด็กๆได้กินน้ำได้เรียนหนังสือเก่งๆก็พอเนาะ นี่ เจริญพรนะโยมๆนะวันนี้พระอาจารย์ก็ได้ทำตามสัญญาที่ได้ตั้งใจไว้ว่าเราสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมสร้างปู่องค์ดำแม่ย่ามณีจันทร์สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมถ้ามีคนไปที่วัดพระอาจารย์ไปทำบุญส่วนหนึ่งพระอาจารย์ก็สร้างวัดส่วนหนึ่งก็ไปช่วยเหลือคนยากคนไร้คนจนสร้างสาธารณประโยชน์และก็ช่วยวัดช่วยวาและก็ช่วยโรงเรียนช่วยโรงพยาบาลวันนี้พระอาจารย์ก็ทำตามสัญญาที่พระอาจารย์ ได้ตั้งใจไว้แล้ว วันนี้ก็มามอบเครื่องกรองน้ำแล้วก็มอบปัจจัยและการพูดง่ายๆคือมอบปัจจัยซื้อเครื่องกรองน้ำให้กับทางโรงเรียนบ้านท่าโสมอำเภอท่าโสมจังหวัดอุดรธานีนี่ก็เป็นตัวแทนก็คือโยมผอ.และก็มีน้องๆนักเรียนและก็ญาติธรรมญาติโยมเป็นสักขีพยานว่าเราได้ ทำบุญทำกุศลด้วยการ บริจาคหรือว่ามอบเครื่องกรองน้ำให้กับทางโรงเรียนเพื่อให้กับเด็กนักเรียนทั้งหมดทั้งมวลมีกี่คนนะ
1,471
471ปาโตหลายคนสมควรเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพระอาจารย์ก็ขอมอบปัจจัยให้นะอ้าวสาธุเอาเซ็ตเนื้อสักหน่อยเจ้าเอาเซ็ตเนื้อสักหน่อย เซ็ตเนื้อก่อน เอา เซ็ตเนื้อตรงนี้สักคนนิดนึง เรียบร้อย เดี๋ยวนะมอบให้นะ ยกนะปกตินี้มีแต่โยมประเคนพระนี้พระประเคนโยมนะ สาธุ นี่ก็มอบปัจจัยให้กับทางโรงเรียนบ้านท่าโสมเพื่อที่จะ ให้ไปซื้อเครื่องกรองน้ำให้กับโรงเรียนบ้านท่าโสมเนาะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะทั้งหมดทั้งมวลนี้อัดคลิปไว้ด้วยนะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเท่าไหร่ 64,000 บาทเดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่มให้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนอีก 10,000 บาทก็เป็น สาธุฮอตอยู่บ่นอน 10,000 นี่
4,000
อันนี้พิเศษนะ อันนี้พิเศษมอบ อันนี้พิเศษมอบให้กับทางโรงเรียนเพื่อสนับสนุนให้กับเด็กๆนักเรียนแล้วก็มอบให้กับโรงเรียนก็มอบให้เพิ่มอีก 10,000 บาททั้งหมดทั้งมวลเป็น 74,000 บาทเดี๋ยวเครื่องกรองน้ำเดี๋ยวให้มอบทางโรงเรียนไปจัดการกันเองพระอาจารย์นี่เรียบง่ายนะ
ช่างจะมาประกอบให้วันนี้เลย
อ๋อส่วนขนมอะไรเนี่ยพระอาจารย์ไม่เอากลับวัดไหนมอบ มอบให้เด็กนักเรียนคือพระอาจารย์รับให้หมดแล้วแหละพระอาจารย์ขออย่างเดียว ขอสันข้าว เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเตรียมรับพร สาธุอนุโมทนาบุญกับน้องๆหนูๆนะเมื่อกี้นี้เด็กคนไหนสวดคาถาเงินล้านได้ไหม เด็กคนไหนสวดคาถาเงินล้านยกมือขึ้นหน่อย
เด็ก
ใครที่สวดคาถาเงินล้านได้
เด็กๆคนไหนสวดได้ไหมมีใครสวดได้ไหมครับอ้าวตัวเล็ก
เอาสวดคาถาเงินล้านเอาลองดูสิเอาเจ้าคุณดูสวดได้ไหม เอามาหาพระอาจารย์หน่อยเอา ดูสิอัดคลิปวิดีโอ ถ้าใครสวดคาถาเงินล้านเอาดูดิมาหาพระอาจารย์สวดได้ไหมเอา
มาข้างหน้าเลยลูกมาข้างหน้าเลย
มาเดินมาสิคนนี้สวดได้ไหมคาถาเงินล้านเนี่ย เอาไม้มาหน่อยเอาไม้มาหน่อย
สวดใส่ไมค์เลยลูก
อันนี้เขาบอกว่าสวดคาถาเงินล้านได้สิมายืนเลยยืนเลย ยืนเอาไม่ เอาลองสิ สวดดิคาถาเงินล้าน
สัมปติจามินาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปลายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุ
วาติ
ติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิราทายโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
โอ้โห เก่งมากลูกใครเนี่ย ลูกใครเนี่ย ฮะโอ้โหเก่งมากเดี๋ยวพระอาจารย์มอบทุนการศึกษาให้เท่าไหร่ เดี๋ยวให้มอบให้ 10,000 เลยอ่ะ 1 2 3 4 5
ยอดเลยเก่งมากเก่งมากครับเก่งทุกคน
8 9 10อ่ะ มอบอันนี้คือปัจจัยของโยมที่ไปที่วัดพระอาจารย์พระอาจารย์ก็มอบให้กับตามที่จุดประสงค์อ่ะสวดคาถาเอาสวดอีกรอบดูสิ สวดอีกรอบอ่ะ
สัมปติจามินาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปลายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิราทายโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสะวิระอิทิโยพุทธัสสะมาเนมามะพุทธัสสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
โอ้ สาธุเห็นไหมพระอาจารย์บอกแล้วสวดมนต์นะได้ตังค์ สวดมนต์สวดคาถาเงินล้านเอาพระอาจารย์มอบให้เป็นทุนการศึกษานะ
จะขวบครับ
10,000 บาทอ้าวพอ สาธุ นับดูซิน้องเป็นยังไงดีใจไหม เอาไม่ดูซิสัมภาษณ์ดูซิ
เอาเป็นไงได้รับทุนแล้วดีใจไหมลูก ฮะ
กี่ขวบแล้ว
ดีใจไหม
เอาไม่ให้หน่อย
ดีใจ
ดีใจสวดปกติสวดวันละกี่จบ ไม่รู้ แต่ท่องได้อยู่เนาะ ท่องตลอดนะท่องตลอดสวดมนต์ตลอด
ใครสอนให้นะลูก
เองค่ะ
อ๋อสวดเองเรียนเอง
แม่
อ๋อ เอาดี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 สุดยอดสุดยอด
กี่ขวบครับ
สงสัยไปทำโรงทานวันนั้นนะอาจารย์ ไปทำโรงทานแล้วไปสวดกับอาจารย์ทั้งคืนเลยวันนั้นนะ
อ๋อดีใจไหมหนูดีใจไหม ดีใจเนาะ เรียนปไหนแล้ว
ป.3 ค่ะ
ป .3 แล้วสาธุ
ป .3
เก่งเก่งเก่ง เรียบร้อยเอ๊ยยังอีก 2,000ใครโสดได้เอา
อ่ะ
มาไหมครับ
ใครโสดได้
มีไหมครับมีไหมครับ
ไม่มีนะ มีอยู่คนเดียวครับทุกคน
เด็กๆคนไหนโสดกับตาเงินล้านได้ไหม สวดมนต์ภาวนาเนี่ยนี่แหละอานิสงส์การสวดมนต์เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอนุโมทนาบุญนะโยมนะ พระอาจารย์ไม่พูดพระอาจารย์จะไม่พูดเยอะเดี๋ยวกระเป๋าหาย เพราะว่าพระอาจารย์เอาทีนี้พระอาจารย์จะขอผู้หญิงกับผู้ชายคนหนึ่งเอาขอ คนที่บอกว่าตัวเอง เขาเรียกว่าเรียนเก่งแต่พ่อแม่ไม่มีตังค์ส่งเรียนมีไหมอ่ะ ใครที่แบบว่าเรียนเก่งๆแต่ไม่มีจักรยานมาโรงเรียนหรือว่าอะไรอ่ะมีไหมอ่ะ มีไหมอ่ะ1 2 3ถ้ามียกถ้ามีลุกขึ้นนับถึง3 1 2 3บ่มีไม่มาอ้าว
เอาสองเลย
สองคนเนี่ยเอาเป่ายิงสุบกันสิใครจะเอาไป
เฮ้ย
เอามาสิมาหาพระอาจารย์หน่อย อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะรอยืนรอแป๊บนึงเอา
อ่า มาลูก
มาโอ้นอเจ้าเงินกันได้นอโอ้สาธุ
สาธุ
ฮะ ใครอ่ะ
โยมพี่
โอ้ สาธุสาธุมาแต่ไหนอ่ะ โอ้ เอามอบให้คนนี้เอา เจ้ายังได้หน่อยเอาเด้อเจ้าไปหัดสวดคาถาเงินล้านเอาด้วยโยมพี่เขา1 2 3 4 5 6เฮ้ย1 2 3 4 5เอามอบให้ 1,000 คนนี้อ่ะ
ลูก
คนนี้มอบให้ทุนเอาเงินเนี่ยเอา สวดคาถาเงินล้านด้วยนะจะได้เงินเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเขาสวดมนต์นะ
เอาวะ
สาธุเอามอบให้นะกี่ใบนี่รู้ไหม สาธุ นับดูสิ นับเงินเป็นอยู่บ่เนาะ เท่าไหร่ ฮะ หกอะไรอ่ะ อย่าบอกว่า6 7นะ สาธุสาธุไหนเด็กเสื้อเหลืองอ่ะนะ อันนี้อยากได้อะไรอ่ะ ฮะ อันนี้อยากได้อะไรอ่ะ อันนี้อยากได้อะไร
อยากได้อะไร อยากได้อะไรตอบไปเลยลูก
อยากได้จักรยานคันเท่าไหร่อ่ะ ฮะ คันหนึ่งเท่าไหร่ 1,000 กว่าบาทอ่ะเดี๋ยวให้คันหนึ่งเอา ฝากผอ.ฝากจัดการเรื่องจักรยานให้เด็กคนนี้คัน ให้สองเลยอ่ะ อยากได้จักรยานใช่ไหมเดี๋ยวพระอาจารย์ซื้อให้คันหนึ่งนะเรียนหนังสือเก่งๆนะเดี๋ยวฝากผอ.ไปจัดการให้ สาธุ เอามอบเลย สาธุเด้อเฮียนเก่งๆเด้อเจ้าเด้อเฮียนบอกเก่งข่อยมาเอาจักรยานไปขี่อยู่วัดขึ้นดิ พอไหม พอเนาะ จักรยานก็จะไปซื้อจักรยาน ได้หมด แล้วครอบครัวเรากี่คนล่ะ3 คน พ่อแม่ เอาได้แล้วล่ะเดี๋ยวพระไม่ได้สันเพล รับพรทีนี้รับพรรับพร สาธุได้แล้วยุบไปโดนในสิมดกระเป๋า รับพรนะทีนี้นะโยมนะรับพรเอาบุญแล้วพระอาจารย์ก็จะสันเพลเสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ก็จะได้เดินทางกลับเนาะ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสังกลังเอวเมวะเอโตตินัง เปตนังโอปะกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันโต สัพเพปุเรนโตสังกัปปะจันโดปันนรโสยตามณิโชติระโสยตา
สัพพิติโย
วิวัชสันตุสัพพะโลโก มินาสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติคายุโกภวะ
ภิวัน
ทนาสีเลสนิจังวุ ตาปัจจานิโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสาธุ เรียบร้อยบัดนี้